คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมเด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
เฮียหมีมาแวว พร้อมกันหรือยังฮะทุกคน กลุ่มแจ้งเวลาที่แม่นยำที่สุดในไทย การันตีด้วยสมาชิกในกลุ่ม เฮียหมีที่รัก YouTube Official ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสล็อตทุกท่านนะครับนะโอเค พบกับผมครับเฮียหมีที่รัก Official นะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมีฝากกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะนะ กับช่วงของ Lucky Game ทุกคนในกลุ่มแจ้งเกมอะไรก็มาผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะ ในกลุ่มให้ดูสมาชิกกันก่อนในกลุ่มตอนนี้สมาชิก 1,370 แล้วอ่ะทุกคนดูดิว่ากลุ่มนี้มันรวดเร็วแค่ไหนมันแข็งแกร่งแค่ไหนนะ เป็นผู้พันก๊อปแจ้งเข้ามาของโจ๊กเกอร์4เกมนะของ PG ก็4เกมเช่นกันนะวันนี้ผมจะมาจัดเหมือนเดิมเกมลูกรักค่าย PG นะ caishen wins เดี๋ยวผมให้ดูสมาชิกในกลุ่มดูรีวิวดิโอ้โหดูดิแต่ละคนแตกหนักแตกเบาขนาดไหนในกลุ่มมันทีเด็ดขนาดไหนไม่ต้องดูเยอะพอแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปดีๆต่อไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามเด็ดขาดนะจ๊ะ ไปกันเลยครับกับเกม caishen wins ลูกรักคงไม่ทำให้ผิดหวังนะไป go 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 โอเคทุกคนครับเข้ามาสู่หน้าเกมของ caishen wins นะ โอ้โหกับทุน 1,000 นะทุกคนนะ ดูดิว่าทุน 1,000 ในรอบ แจ้ง Lucky Game มันจะเป็นยังไงบ้างอะทุกคนใช่ไหม โอเคปัน bet เช็คไลน์กันเหมือนเดิมอะทุกคน โอเคไปที่ bet 10เลยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ ไปฮะทุกคนนะ โอเค ได้อยู่ไปกันต่อไปกันต่อ โอเคเลยช่องดำเลยทุกคน ช่องดำเลยทุกคนดูดิอะไรวะ โอเคขอไปต่อนะทุกคนนะ โอ้โห ยังไม่ทันได้หมุน กดเข้า free spin เลยโอ้โหเจ็บใจเหลือเกินทุกคน โอ้ถ้าหมดรอบนี้ก็ไม่เล่นเลยทุกคนนะเบื่อนะ มาโอเคได้อยู่นะในกลุ่มก็ขอเข้ามาจังเลยโอ้โหจะเข้ามาทำไมนักหนาเนี่ย ล่าง3บน1แล้วก็ไหลล่างยาวๆไปเด้ โอเคขอแค่คูณ16พอนะทุกคนนะ โอ้โหลูกเจฮะวายมาด้วยเมื่อกี้ ลูกเจมาลูกเคขอลูกเคช่อง2ก่อนลูกเคช่อง2ลูกเคช่อง2ไม่มีนะ ลูกเคมาโอ้โห เกือบเต็มแผงไปเลยดิโอ้โหลูกเอลูกคิวฮะ บึงบังโอ้โห big win ไปก่อนดอกนี้ super mega win 1,272โอ้โห โอ้โหได้กลับมาจากรอบที่แล้วอ่ะทุกคนรอบที่แล้วมันลงช่องดำไปใช่ไหม ลูกคิวมาดอกนี้เป็นไงขอลูกเจช่อง2โอ้โหโอ้โหทุกทีเลยมันไม่คำนวณในจังหวะที่2อ่ะโอ้โหลูกเคครับ ซองแดงมาแบบนี้ ลูกเค โอ้โห โอเคถือว่าได้เรื่องอีกแล้วนะถือว่าได้เรื่องอีกแล้วนะกับทุน 1,000 นะทุกคนนะ โอ้โหกลุ่มแจ้งเกม Lucky Game ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ โอ้โห เหลืออีก2รอบแล้วนะ ขออีกนิดนึง มาแล้วล่ะลูก10ลูก10ลูก10ไม่มา โอเค โอ้โห โอเคทุกคน 1,984 ทุกคนนะ ได้อยู่นะจาก รอบที่แล้วที่เราเสียไป500ทุกคนนะ โอเคเราขอมาลุยกันต่อ โอเครอบนี้ขอจัดที่ bet 20ไปเลยนะ ก่อนอื่นทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะทุกคนนะ โอเคครับตามสูตรครับแบบฉบับของเฮียหมี ปึงบังปึงบังปึงปึงบังลอดไปนะลอดไปนะมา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  โอ้โหเฉียดฉิวนิดเดียวทุกคน หวาดเสียวเหลือเกินอ่ะ โอเค10รอบแล้วนะ มาข้างล่างต่อฮะ โอเคได้คูณ16แล้วนะมาจัดคูณ18ต้องมาละต้องมาแล้วล่ะโอ้โห ไม่คูณ20ไม่ใช่เฮียหมีทุกคนนะ โอเคครับสตาร์ท10คูณ20ไปเลยนะ โอ้ยไม่เงียบดิ โอ้โห ซองแดงมาลูกเคลูกเอ วายมาครับ ช่องสองต้อง ช่องสองไม่ไม้เรานะ จะเป็น Q เป็น J เป็นโอ้โห3,680ครับ super mega win ดอกนี้ให้ทุกคนนะโอ้โห โอ้โหพาทุนมา 1,000 นะทุกคนดูดิเอาอีกแล้วทุกคนนะ โอ้โหทั้งหมดรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่อทุกคนนะ โอเคมาอีกนิดขออีกนิดทุกครั้งเลยที่บอกว่าขออีกนิดมันไม่เคยเข้าให้เราเลยทุกคนโอ้โหลูกสิบมานะลูก โอ้โห โอเคลูก Q ลูก J มาฮะต่อไปเป็นลูก K มาด้วย คอยครั้งหนึ่งคอยครั้งหนึ่งคอยครั้งหนึ่งมา โอเค total ไปที่ 4,140 ทุกคนอ่ะผมไม่ต่อทุกคนนะโอ้โหเล่นพอหอมปากหอมคอนะทุกคนนะโอเค ได้เท่านี้ก็ถือว่าเลิกได้แล้วนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะ ฝากคอมเมนต์ได้คอมเมนต์อยากให้ผมเล่นเกมไหนของค่ายไหนแจ้งเข้ามาได้เลยผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะโอเค bye bye นะ see you again tomorrow good night bye bye ลาก่อนนะจ๊ะทุกคนนะ